ແຕ້ມຂ້າງໃນເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ນຸ່ງສິ້ນຢ່າງດີເນາະ.
ສິ້ນແບບສິ້ນບູຮານເລີຍເດ້ນີ້ເດ້ ເນາະ ບໍ່ຈ່ອຍ.
ມາຮອດນີ້ກໍເຫັນເພິ່ນຕຳເຂົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ແບບຄັນວ່າເມືອງໄທວ່າປຽບທຽບໃສ່ປູ່ໃສ່ຍ່າເຂົາແລ້ວ ແຕ່ປູ່ແຕ່ຍ່າເພິ່ນກໍຕຳມານີ້ນະ ແຕ່ແມ່ເຮົາກໍຕຳມານີ້ນະ ແຕ່ແມ່ເຮົາກໍ
ແຕ່ແມ່ເຮົາແຕ່ກີ້ກໍແນວນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ວ່າລຸກແຕ່ຕີ 4 ຕີ 5 ແລ້ວ ຕຳເຂົ້າ ໄປຖາງໄຮ່ ຕຳເຂົ້າ
ຕຳເຂົ້າມາລ້ຽງລູກ ເພື່ອຊິນັ້ນເນາະ ນີ້ຍັງມີຢູ່ໃດ໋.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ที่อยู่ทั้งนอกประเทศและในประเทศ มื้อนี้มาพบกับบ่าวสิท EP นี้บ่าวสิทพามาฮอดบ้านป๋อง ผ่านมาเป็นบ้านที่ 4 แล้วพี่น้อง EP นี้ทริปเที่ยวหมู่บ้านชนบทกับทีมงานบ่าวจ่อย แล้วก็สาวผู้ไทยคนไกลบ้าน ตอนนี้บ่าวสิทเดินทางมาฮอดบ้านป๋อง เฮามาเบิ่งมาชมวิธีการอยู่การใช้ชีวิตของพวกเพิ่นนำกันเลย ລູກຊາຍບໍ່ຕຳຊ່ອຍນີ້?
ບໍ່ແມ່ນ.
ຮະ?
ນ້ອງເຮົາເດີ.
ນ້ອງບໍ່? ໂອ້
ນ້ອງເຮົາຢູ່ນຳເຮົາ ພໍ່ແມ່ມັນໝົດຕາຍ.
ເອີ.
ໄດ້ແຮງເຕີບແລ້ວ ໄດ້ນ້ອງມາຕຳຊ່ອຍ.
เออตามชอยเออ เอาตามบ่ได้ลูกเอ้ยเมื่อย
ຕຳກິນແລງບໍ່ນີ້?
เออ ตามกินแรงกินเช้า
ເອີ ຕຳບາດດຽວເລີຍເນາະ.
อืม
ແລ້ວແລ້ວບໍ່ຮູດເຂົ້າ?
แล้ว
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ບໍ່ເຂົ້າ ໄຮ່ປີນີ້?
บ่หลาย เอาเฮาจักน้อย
ເອີ
สบายดี
เออสบายดี
เพิ่นตำข้าวครั้งแรกเลยเห็นนั่นผู้ชายตำข้าวนี่โอ้ยเพิ่นก็ตำเป็นเนาะเพิ่นก็
<laughs>
ตำเป็นนั่นเนาะเคยตำนำ
ลูกบ่
น้อง
น้องโอ้น้องชาย
น้องชายอยู่ตำเฮา
อ๋อ
ให้ตำผู้เดียวเฮา บ่ถึกแต่ <laughs> บ่ถึกกัน
ຕຳບໍ່ໄຫວ
บ่ไหวเนาะเมื่อยเนาะ
บ่ไหว เออเมื่อยเฒ่าแล้วห่ำ
ต้องซอยกัน น้องชายตำซอย
เออตำซอยตลอดอ่ะ
โอ้ แห้งคนผู้ชายสิแล้วไวอยู่แล้วเนาะ
เออ
เสียงตึมตึมเลย
นั่น
ນີ້ກໍເຮືອນເພິ່ນ ຢູ່ຈັກຄົນເຮືອນນີ້? ບໍ່
ล่ะ
ຢູ່ຈັກຄົນໃນເຮືອນນີ້?
เพิ่นบ้านเฮานี่
ນີ້
เพื่อนเจ้าหั่น
นี่
ເຮືອນເຈົ້າບໍ່ນີ້?
บ่นี่เพิ่นเฮา
ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ເ ອີ
โอ้
เฮือนลูกเฮา
ເອີ ເຮືອນລູກບໍ່ນີ້?
เออห้าคน
ອືມ
มาตำข้าวอยู่หลุมพี่เนาะ
เออ
เพิ่นก็เห็นบ่บ่จ้อย ครั้งแรกเลยสาวผู้ชายบ่เคยเห็น เพิ่นตำข้าว
ผู้ชายตำข้าวนี่บ่
แม่น
น้อยนักที่เฮ็ดเนาะ คือว่าลาวก็ซอยแม่
น้องชาย
น้องชายบ่
น้องชายเออ
น้องชาย
น้องชายซอยเอื้อยเนาะ
อืม
ตำข้าว นี่
เฮาตามผู้เดียวสิบ่ไหวลูกเออ
เออ เอื้อยชื่ออะไรเอื้อยน่ะ
อ่ะ
เจ้าน่ะชื่ออะไร
คือนางดิม
นางดีมเนาะเฮือนบ่ทางหลังเฮือนเจ้าบ่
เออ นี่เฮือนเฮา
เออเฮือนตัวนี้เนาะ
เป็นลูกตัวนี้
นี่เฮือนลูกเฮา
อ๋อ ตำข้าวมากินท่านผู้ชมเด้อ
อืม
ບ້ານປ່ອງ ເປັນໝູ່ບ້ານກາງປ່າກາງເຂົາ ໝູ່ບ້ານຊົນນະບົດ ເປັນອີກໝູ່ບ້ານທີ່ບໍ່ມີໄຟຟ້າໃຊ້ ຖ້າເພິ່ນຊິໄດ້ໃຊ້ກໍແສງໂຊລາເຊວເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຂດນີ້ແດດດີ ທ້ອງຟ້າສະຫວ່າງ ມີແດດຫຼາຍ. ນີ້ເປັນມຸມສູງຂອງໝູ່ບ້ານເພິ່ນ. ອ້ອມຮອບດ້ວຍພູເຂົາ. ບ້ານໃດເຮືອນຫຼັງໃດມີແດ່ກະຈະມີໂຊລາເຊວໄວ້ໃຊ້ ມີໄຟຟ້າໃຫ້ໃຊ້. ໝູ່ບ້ານຊົນນະບົດ ໝູ່ບ້ານລຶກລັບ. ເບິ່ງຫົນທາງມາກໍຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເປັນຍາມຝົນຕົກນີ້ຄືມາບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ເຂດນີ້ປູກໝາກໄມ້ໄດ້ດີພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໝາກພ້າວ ໝາກມີ້ ໝາກຫຸ່ງ ທີ່ຈະເຫັນຫຼາຍກວ່າໝູ່. ຜົນລະປູກພວກເພິ່ນດີຫຼາຍ. ເບິ່ງດົກອີ່ຫຼີຕົ້ນນີ້ ໝາກຫຸ່ງດົກຂະໜາດ. ນີ້ກໍເປັນເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງຂອງພີ່ນ້ອງເພິ່ນ. ມາແຕ່ກ່ອນນີ້ຄົນໜ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ມາຊ່ວງນີ້ບໍ່ຄົນຫຼາຍເລີຍ.
สังเกตว่าต้นมะคุ่งสิหลายเขตนี้ ใหญ่งามอีหลี เฮือนหลังนี้น้อยอีหลีติดดิน
ปัญหายุ่งนำบ่มีบัดนี้แหล้ว
เพิ่นปลูกผัก
บ่มีแนวเฮ็ดบ่มีตัวละคร
ตอนเราหยุ่มแล้วก็จะตำข้าวนะ นุ่งสิ้นแต้มข้างในได้ท่านผู้ชม
นุ่งซิ่นยังดีเนาะ
สิ้นแบบสิ้นบูฮานเลยได้นี่เลยเนาะบ่จ้อย
มาฮอดนี่ก็เห็นเพิ่นตำข้าวท่านผู้ชม แบบ คันว่าเมืองไทยว่าเปรียบเทียบใส่ปู่ใส่ย่าเขาแล้วนี่
ปู่ย่าตายายเจ้าเนาะ
แต่ปู่แต่ย่าเพิ่นก็ตำมานี่นะแต่แม่เฮาก็ตำมานี่นะแต่แม่เฮาก็
แต่แม่เฮาแต่กี้ก็แนวนี้แหละ
แม่ว่าลุกแต่ตี 4ตี 5แล้ว ตำข้าวแล้วไปทางไร่ตำข้าว
ตำข้าวมาเลี้ยงลูกเพื่อสินั่นเนาะอันนี้เลย ยังมีอยู่ได้ มีกับเขตนี้แหละมีเนาะเขตสาวไทยนี่หมดแล้วแบบนี้ มีแต่เขตนี้แหละได้เห็นหั่น
เขตเมืองเซโปนนี่ยังมี ตะโอ้ยก็ยังอยู่ บ้านเพิ่นบ่ค่อยมีคนอยู่ไปรับจ้าง ไม้ยูคาหมดท่านผู้ชม ในบ้านนี้มีนางเอกสองคนบ่ได้อยู่นี่ น้องวาสนากับน้องเอิญ
แต่น้องไปใส่ก็บ่เห็น
ไปรับจ้าง
รับจ้างบ่
ไม้ยูคา เมาเด้
สองคนนี่สิเลาะไว้อยู่เนาะ ป้าเป็นแต่ยากไปตำน้องซอยน้องเนาะ
ตำอันนี้เขาเฮียโคกบนเขาเขา
เออคุกอันนั้นน้องก็ยังเฮียเนาะ
ขนาดเขาเจ้าเองยังเฮีย เฮาผู้บ่เป็นเลยเฮีย
เพิ่นตำเป็นจังหวะเดะ มีจังหวะของเพิ่นเดะ
ตำท่าแม่นี่เนาะ แม่นี่ ถามเขาเจ้าดูบ่จ้อย
และดงเนี่ย และดงเนี่ย นายบ่ พี่เปิ้ปอจุละเนี่ย พี่เนี่ยเอาดงบ่ฮะ
ดงไป
เออแม่ก็อยู่เฮือนนี่
สองพี่น้องนี่แหละ
แซ่บอ้อยบ่เนี่ย เออ
คือกันนะ
ມັນເປີດສຽງດັງຂຶ້ນເນາະ.
ມີເພງເນາະ ບ້ານນີ້ບໍ່ເຈີມີຟ້າ.
<laughs> ເຮືອນເພິ່ນມີໂຊລາເຊວເດ້.
ຕ້ອງເລັງເຮືອນດັງໆແລ້ວບໍ່? ເອີ ແຮງດັງມັນ.
ບໍ່ເຂົ້າດອກໂທລະສັບ. ເອົາ ຖ່າຍຮູບກ່ອນ ຖ່າຍຮູບກ່ອນ. ບັດໜຶ່ງ ຈອດ ບັດໜຶ່ງ ຈອດກ່ອນ. ຍິງໄວ້ ຍິງໄວ້ ອ້າຍໃຊ້ຖ່າຍຮູບມາ. ນາຍຍິງຊ່ວຍອ້າຍໜ່ອຍເນາະ. ເນາະ ເອີ ແລ້ວເລີຍບັດນີ້ ເອົາແປະຊະ.
ນີ້ ເອົານະ ເອົາຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນນະ. ໄນໆ ອ້າຍອອນແກ້ວນະ. ໄນໆ ເມາະ ອີກແກ້ວນະ.
ນ້ອງ
ເມາະ.
ແກ້ວ.
ໄນໆ ອີກແກ້ວເອົາໄວ້. ເອີ ເອົານະ.
ດີເມື່ອຍຕຳເຂົ້າ. ໃຫ້ຂະໜົມນີ້ເຂົາເຈົ້າຖືເວັນກ່ອນໄດ້ ແລ້ວຕຳເຂົ້າແລ້ວຈຶ່ງຄ່ອຍກິນ.
ເອີ ພຸ້ນແຫຼະ ລາງວັນເພິ່ນ ວຽກບໍ່ແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນໄດ໋. ເຮືອນເພິ່ນຢູ່ສູງກວ່າໝູ່ ມີໂຊລາເຊວໃຊ້ແລ້ວ. ເຮົາມາເບິ່ງມຸມສູງຂອງໝູ່ບ້ານ. ນີ້ກໍເປັນອີກມຸມໜຶ່ງຂອງໝູ່ບ້ານເພິ່ນ. ໝູ່ບ້ານເພິ່ນບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ. ໝູ່ບ້ານຫຼັງປ່າຫຼັງເຂົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝູ່ບ້ານລຶກລັບເລີຍລະນີ້. ເສັ້ນທາງເຂົ້າກໍຍາກ ທາງຂ້າງອ້ອມດ້ວຍພູດ້ວຍຜາ.
นี่พี่น้อง นี่เป็นน้ำรินที่ต่อมาจากภู เป็นโครงการช่วยเหลือของภาครัฐที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเพิ่น แต่ก่อนที่บ่าวสิทมากับบ่าวจ่อยน่ะยังบ่มีเด้นี่ บ่เกิดขึ้น น่าจะมีช่วงหลังนี้ เพิ่นใช้อาบใช้กินในบ่อนเดียวนี้
โอ้เย็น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 
ทีมงานเฮาบ่าวจ่อย
โอ้คัก
เป็นไดเย็นบ่
เย็นคักขนาด เย็นคักขนาด
สดชื่นพี่น้อง
อ๋อ
เพิ่นใช้อาบใช้กินในบ่อนเดียวกันเลย เพิ่นว่าน้ำนี่สะอาด สะอาดหลาย
บ่ไหว ตากแดดมันมือเลยมื้อนี้
มื้อนี้ทีมงานเฮาลุยคักลุยแน่ พิลึกอีหลี แดดก็แดด ทางก็ทรหดอีหลี นี่ก็เป็นโครงการช่วยเหลือของภาครัฐเนาะ ที่มีต่อประชาชนในเขตชนบท
เย็นคักเลย
ยามเดือน 5 ก็เย็น
เออ
ยามหนาวเลยติเนาะ
เอาเนาะท่านผู้ชม นี่ก็เป็น EP 1 ที่เฮามาฮอดบ้านป๋อง EP นี้เฮาก็สิจบหม่องนี้ แล้วเฮาก็สิไปต่อบ่อนอื่น บ้านอื่นอีก เป็นทริปเที่ยวหมู่บ้านชนบท หมู่บ้านลึกลับ เบิ่งว่าพวกเฮาสิไปค่ำไปมืดอยู่ไสกับทีมงาน เอา คลิปนี้บ่าวสิทขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และฝากคอมเมนต์เข้ามาติชมกันได้ ตอนนี้สบายดี